แฉเล่แชร์ลูกโซ่ สารพัดกลลวงล่อลงทุน Facebook พี ซี ที Police ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความแนะนำเกี่ยวกับการล่อลวงของกลุ่มแชร์ลูกโซ่ว่าแชร์ลูกโซ่คือคำเรียกลักษณะการล่อลวงให้ลงทุนเป็นเครือข่ายที่มุ่งหารายได้จากการระดมทุนโดยรับประกันหรือการันตีว่าสามารถให้ผลตอบแทนสูงในระยะเวลาอันสั้นทั้งที่ความเป็นจริงไม่มีการลงทุนแต่นำเงินของสมาชิกใหม่มาเวียนเป็นผลตอบแทนให้สมาชิกเก่า ซึ่งมักจะมีกลลวงที่ใช้หลอกเหยื่อในลักษณะดังต่อไปนี้ อ้างบุคคลที่ประสบความสำเร็จจากการเข้าลงทุนอ้างหลักฐานผลประโยชน์และเงินจำนวนมากที่ได้รับ จัดฉากอบรมสัมมนาแสดงถึงความสำเร็จ อ้างว่ามีบุคคลที่มีชื่อเสียงร่วมลงทุนใช้การโฆษณาชวนเชื่อลงทุนน้อยแต่ได้รับผลประโยชน์สูงในระยะเวลาอันสั้น เน้นหาสมาชิกเพิ่มเพื่อระดมทุนการันตีผลตอบแทนสูงเกินจริง หากพบคำกล่าวอ้างเช่นนี้ให้พึงระวังได้เลยว่าจะเป็นขบวนการแชร์ลูกโซ่ดังนั้นจึงขอเตือนให้ประชาชนพึงระมัดระวังในการเข้าร่วมลงทุนในธุรกิจต่างๆโดยควรศึกษาความเป็นไปได้ของธุรกิจก่อนเข้าร่วมลงทุนนี่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการแชร์ลูกโซ่ครับ